สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเล็บกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็เจียสีเล็บ อันเดิมออกก่อนนะคะ ค่ะ ดุนหนังตัดหนังค่ะ เคลียร์หน้าเล็บแล้วก็ตะไบเล็บ เคลียร์หน้าเล็บเอาความมันออกค่ะ พอใช้ตะไบหยาบเสร็จแล้ว เคลียร์หน้าเล็บเสร็จแล้วก็มาใช้บัฟนะคะ เพื่อให้หน้าเล็บเรียบเนียนนะคะ ใช้บัฟเสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นเล็บให้เรียบร้อยค่ะ ต่อด้วยเช็ดหน้าเล็บให้สะอาด แล้วก็ลงเบส อบ 30 วิ แล้วก็มาต่อด้วยการทาสีเจลนะคะ ทาสีเจลตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ทา2รอบนะคะ อบครั้งละ 60 วิค่ะ วันนี้จะมาทำลายสีรุ้งนะคะ น้อยทาสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า เว้นช่องว่าง ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปอบ 60 วิ แล้วก็มาทาสีแดง สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะคะ แล้วก็เข้าอบ 60 วิค่ะ พอเราทำลวดลายตามที่ลูกค้าต้องการเสร็จทุกนิ้วแล้ว เราก็มาทา top coat ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าอบ 60 วิค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทา oil บำรุงจมูกเล็บค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลายเล็บสวยมาก น่ารักมากค่ะ ต้อนรับสงกรานต์นะคะ สีสันสดใสมากค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว